ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้ก็มาถึงชุดที่เป็นชื่อ <laughs> Oracle Cards ค่ะ ชุดนี้เนี่ยจะชื่อว่า Celebration of Love นั่นเองนะคะ ชุดนี้จะมีทั้งหมด 60 ใบ สำนักพิมพ์ก็คือจะเป็น พยายามจะทายชื่อสำนักพิมพ์ไม่ใช่อะไรหรอก อ่านจำไม่ได้จริงๆ Schiffer นะคะ ชุดนี้สำนักพิมพ์นี้นะคะ ไม่ค่อยได้เห็น ที่ร้านหนังสือเอามาสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงอันนี้น่าจะเป็นช่วงก่อนๆหรือเปล่าไม่แน่ใจ ชุดนี้ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ An easy to read guide for interpreting นะคะ Love's manifestation in your life, your key to love insights through clear and concise symbolism บอกว่าชุดนี้จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไว้ใน IG แล้วล่ะ ว่าเป็นชุดที่เรารู้สึกว่าพอดูตัวอย่างไพ่เขาแล้วอะค่ะ มันค่อนข้างสื่อความได้ชัดเจนแล้วอ่านง่ายหน่อยนะคะสำหรับใครที่แบบเพิ่งจะเริ่มดูไพ่ Oracle ดูไพ่ Tarot อะไรเงี้ยไพ่ Oracle ขอโทษไม่ใช่ไพ่ Tarot ไม่ใช่ไพ่ Tarot เนาะไพ่ Oracle เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเริ่มดูอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดูชุดนี้ไว้อีก1ชุดนะ ถ้าอยากจะดูเรื่องของ relation เรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้อาจจะแบบน่าจะน่าสนใจ เดี๋ยวเราดูกันว่าจริงๆเราจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะ อันนี้แค่ความรู้สึกแรกที่เห็นชุดนี้นะคะ Inspire your sixth sense <laughs> สัมผัสที่ 6 จะไกด์คุณค่ะใช้พลังงานของไพ่เนี่ยค่ะ ภาพทั้งหมด 60 ใบอันนี้นะคะ โอ้ กล่องเล็กๆแบบนี้นะ 60 ใบ ว้าว ว้าว ว้าวมากเลย Unbox กันเรียบร้อยนะคะชุดนี้เนี่ยโดยคุณอะไรนะ Eva M ค่ะ Sullivan ค่ะ <laughs> ขออภัย ไม่กล้าอ่านต่อ เดี๋ยวเรียกชื่อเขาผิดนะคะ ก็คือคุณอีวานั่นเองนะคะ อีวา ซัลลิแวน แน่ แล้วก็มาดู นี่ค่ะตัว อันนี้คือด้านหลังนะคะ ไม่ใช่ด้านหน้า เดี๋ยวจะเข้าใจผิด อันนี้คือด้านหลังค่ะ ด้านหลังของไพ่ แล้วก็ในส่วนของคู่มือมาแบบนี้นะคะ Celebration of Love แต่จริงๆเราว่ามันมาแบบนี้ เขาน่าจะมาแบบนี้ แอบรู้สึกว่าได้กลิ่นน้ำมันนะคะ อันนี้ สีน้ำมันหรือเปล่า เออ กลิ่นแบบน้ำมันอย่างนั้นเลยนะ น้ำมัน กลิ่นน้ำมันจริงๆด้วย อันนี้ตัวคู่มือเล่มเล็กๆแบบนี้กระทัดรัดนะคะ นี่คือผู้แต่งคุณอีวานะคะ Sakmar-Sullivan เป็น visionary painter โอ้ แสดงว่าเขาวาดเองด้วยละสิเนี่ย เนาะ ทำไมชอบอ่านจากหลังมาหน้าก็ไม่รู้นะ เนี่ยค่ะ ก็ตัวคู่มือก็จะมีบอกถึง ตัวไพ่เขาเนาะ ตัวการ์ดเขานะคะ แล้วก็มีชื่อการ์ด ชื่อไพ่ แล้วก็จะอธิบายนะ แล้วก็มีคำแนะนำ มีข้อความพิเศษที่ให้มาด้วยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับคำแนะนำ เป็นแบบคำเหมือนกับ เป็นข้อความที่ทำให้เราอาจจะ คลิกขึ้นมา ปิ๊งขึ้นมา หรือเป็นคำแนะนำให้กับเราได้นะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะ ตัวคู่มือ Inspiration ทำไมบางอันก็ต้องทำเป็นภาพใหญ่ <laughs> เข้าใจความหมายไหม ไม่ค่อยเข้าใจ ก็เนี่ยค่ะ บางภาพก็จะเป็นภาพใหญ่ๆ เหม็นมาก จริงๆด้วย เป็นที่กระดาษเขาอะค่ะ กลิ่นจากกระดาษมันจะ มีกลิ่นแรงนิดนึง นะคะ แล้วก็ข้างหน้าเขาก็จะทำเหมือนกับ Oracle คู่มือ Oracle ชุดอื่นๆเลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น สารบัญตรงนี้ พูดถึงความหมายของไพ่เขาไว้นะคะ 60 ใบ ถ้าใครชอบความคุ้มอาจจะคุ้มนะ เพราะมีตั้ง 60 ใบ ราคาไม่สูงด้วย ชุดนี้ เฮ้ ใช่ไหม ราคาหายไปไหนเราไม่รู้ พอดีแกะนับ แล้วเขาก็เอาไปด้วยเลย The meaning of celebration in love ชุดนี้เนี่ย ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ celebrate ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา เพื่อที่จะเฉลิมฉลองทุกอย่างในชีวิตของเราเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็โลกเนี่ยเป็นแบบเหมือนกับ ในชีวิตของเราแล้วก็ในโลกนี้ ผ่าน purify purity ความบริสุทธิ์ของความรักนั่นเองนะคะ ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยเนาะ ใช้ไพ่ใบนี้ทุกวันก็ได้ เขาบอกแบบนั้นนะคะ Using celebration in love These cards are to เป็นเหมือนเครื่องมือที่ช่วยให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับได้เฉลิมฉลองกับสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่ขอบคุณ ให้กับโลกนี้ก็ได้ หรือว่าสิ่งที่เราเจอมาในชีวิตเราอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค แล้วก่อนใช้เนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องราวของการเคลียร์พลังงานก่อนที่จะใช้ไพ่ชุดนี้นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าไพ่เนี่ยเหมือนกับเป็นเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์เลยนะ Sacred Tool And need to have the energy of other removed from them เพราะฉะนั้นเวลาเรารับไพ่มาใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่ามันอาจจะมีพลังงานติดมา พลังงานจากคนอื่นนะติดมาด้วย หรือว่าแบบเวลาเราให้คนอื่นดูก็อาจจะมีพลังงานติดมา เขาก็บอกว่า อ่ะ วิธีการให้ hold the deck in your left hand left hand อ่ะ left hand lay your right on card so that your thumb and forefinger ว้าว อ่ะ ใช้พลังสมาธิหน่อย ก็จะประมาณแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จับไว้ แล้วก็ส่งพลังงานไป ทำไมขนลุก <laughs> ก็ให้เคลียร์พลังงานแบบนี้ค่ะ คือส่งพลังงานไปเพื่อที่จะขอล้างพลังงานลบๆที่มันอยู่ในไพ่นะคะ ให้ออกไปนั่นเอง แต่ว่าตั้งจิตให้นิ่งเป็นสมาธิหน่อยละกันนะคะ ขอสื่อสารกับไพ่ด้วย อารมณ์ประมาณนี้นะ asking your question แล้วก็ให้ถามคำถามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะบอก shuffle the card ยังไง ตั้งคำถามแล้วก็สับไพ่นะคะ แล้วก็มีการ connect กับไพ่ที่เราเลือกคือเราก็ดึงไพ่มา1ใบเลือกมานะคะ Daily Inspiration อาจจะแบบเริ่มต้นวันเราก็จะใช้ไพ่อันนี้เปิดขึ้นมาดูก่อน อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะเป็น spread อีกแบบก็คือแบบ3ใบนั่นเองอะนะคะ เป็นอดีตปัจจุบันและผลลัพธ์ในอนาคตอย่างนั้นก็ได้ว่าที่ผ่านมามันเราเจออะไรหรอ แล้วมันปัจจุบันเนี้ยมันเป็นยังไงสถานการณ์ตรงนี้ แล้วอนาคตล่ะ มันจะเป็นยังไงต่อไป อันนี้ก็จะดูแบบนี้3ใบได้เหมือนกันนะคะ หรือว่า meditate อะไรเนี่ย the last method is just to meditate with the card you have chosen following the traditional choosing method เขาก็จะมีแนะนำไว้เนาะ โอเค ด้านหลังก็จะเป็นความหมายของไพ่ละค่ะ ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนของการมาดูในส่วนที่เป็นตัวไพ่กันบ้างนะคะ นี่ ไพ่อะจะมีรูปภาพแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆเลย เหมือนหน้ากล่องเลยนะคะ เป็นภาพผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะโดนต้นไม้พันเอาไว้ <laughs> นะคะ เป็นเหมือนกับเป็นคู่กันอยู่ด้วยกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน two in one ไม่ใช่ สองคนรวมกันเป็นหนึ่งเดียว อารมณ์นี้นะคะ อยู่ด้วยกับต้นไม้นะคะ แล้วก็มีสัตว์ล้อมรอบนี้ เนาะ โอเค แล้วข้างบนก็เป็นท้องฟ้ายามค่ำคืนมีดวงดาวด้วยนะคะ เอ๊ะ แต่ว่ามีสายรุ้งขึ้น เอ๊ะ แปลกๆไหม อ่ะ อันนี้จะเป็นตัวปกเขานะคะ ปกหลังเขา อันนี้เป็นอะไรอ่ะ More Schiffer Titles นะคะ ก็จะเป็นตัวไพ่ที่ออกมาในค่ายนี้ ในสำนักพิมพ์ของ Schiffer เขานะคะ ก็จะมี Twist Your Fate Seven Step to Fortune นี่ มีอีกไหม ไม่มีละ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่การ์ดมันจะมีความยืดหยุ่นมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้หนามาก แล้วก็ไม่ได้บางจนเกินไปนะคะ อันนี้ก็สามารถยืดหยุ่นได้ดี ทีนี้ขอดูในส่วนของหน้าไพ่กันบ้างนะคะว่าเป็นยังไง ดูเหมือนจะต้องจากหลังมาหน้าเลยนั่นเนี่ยเรา นี่ค่ะ Abundance นะคะ นี่ ด้านบนจะเป็นชื่อไพ่ค่ะ ด้านล่างจะมีคำอธิบายไว้ให้ว่าเป็นการ healing of the nature kingdom นะคะ เป็นการ healing กับธรรมชาติ เป็นการ healing ของธรรมชาติค่ะ เป็นการช่วยเยียวยาจาก เป็นการช่วยเยียวยาของธรรมชาติ Awaken Archangel Gabriel บอกว่าเป็น messenger of God นะคะ เขาเป็น messenger of God ออกมาบอกว่า Awaken มีการตื่นรู้ อะไรเนี่ย awareness balance belief <laughs> ชุดนี้เอาจริงภาพไม่ได้สวยขนาดนั้นนะ <laughs> แต่ว่าคือชอบอย่างที่บอกว่าคือชอบชื่อ แล้วก็มันมีความหมายตรงนี้ มันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้น คือศัพท์ก็ไม่ได้ยากมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อย่าง blessing เป็นอวยพร ก็จะเป็นแบบอันนี้เป็น Earth Angel นะ เป็นเหมือนพระแม่ธรณี หรือแบบ Mother of Earth มาแบบเป็น Earth Angel อ่ะ เป็นเทพีของโลก เป็นเทวดาของโลก เป็นเทพแห่งโลก Spirit of the Sound and Sea จิตวิญญาณของเสียงและ เอ้ย ทรายและทะเล ทรายและก็ทะเล Bliss Caring นะคะ ก็คือ เทพอะไรนะ ที่ให้กำเนิดโลกอะ ขอมาด้านนี้แล้วกันนะ จะได้ดูง่ายหน่อย เพราะไม่งั้นสับไปสับมาจะงง มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยค่ะ มันจะเป็นรอยนิ้วมืออ่ะ เฉพาะใบนี้ด้วยนะ Truth นะ Trust Transformation อู้อันนี้สวยจัง Secretness ความลึกลับของ The Light Worker Protection การ protect นะคะ ก็พูดถึง Archangel ว่าออกมาช่วยในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองป้องกันเรานะคะ ดูแลเราให้เราแบบปลอดภัยไม่มีใครทำอันตรายได้นะ Prosperity ค่ะ Perseverance Peace Passion Optimistic เอ้ย <laughs> ขออภัย Optimism นะคะ การมองโลกในแง่ดี Oneness with Source Oneness การรวมกันเป็นหนึ่ง ความเป็นหนึ่ง Nurture นะคะ Motivation Loyalty Love มันมี4ธาตุนะ Fifth element มีธาตุที่5คือเรื่องของความรักนะ ปกติจะมีดินน้ำลมไฟใช่ไหม แต่อันนี้ความรักถือเป็นแบบ ธาตุที่5อะไรเงี้ย มีความสำคัญมากนะคะ กับชีวิตคนเรา Insight Dance of the Crystalline Rainbow Fairies <laughs> เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าตอนที่เราอัดคลิปนี้ประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้ว เสียงยังคงดังอยู่นะ อ่ะ ก็อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบภาพมันมีความแบบเดี๋ยวเล็ก เดี๋ยวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ อันนี้เป็น grounded divine partnership energy of creation Divine เนี่ยเหมือนเป็นอะไรที่มาเพื่อมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกนะ อารมณ์ประมาณนั้น Gentleness, forgiveness, faith, enthusiasm, enlightenment, tour guides โอ้ <laughs> นี่คือ tour guide นะคะ พานำเที่ยวโลกนะ พานำชมโลกนะ โอเค จบไปแล้วทั้งหมด 60 ใบนะคะ แล้วก็ภาพเนี่ยไม่ได้เขียน ไม่ได้วาดแบบเต็มใบเต็มพื้นที่ของภาพนะ ของไพ่อะนะคะ แล้วก็ในส่วนของการสับไพ่เนาะ ก็ โอ้ย ด้วยขนาดเขาจะใหญ่หน่อยอะค่ะ มันก็อาจจะสับยากนิดนึงเนาะ <chuckles> เดี๋ยวนะ เอาใหม่ มุมนี้ ได้ทั้งสองแนว ได้ทั้งสองแนว ไม่ได้ ความยาวไม่ได้ยาวมากจนเกินไป จนแบบไม่สามารถจับได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ยังโอเคอยู่เนาะ พังอ่ะ โอ๊ย ดูเจ็บปวดมาก ดูเจ็บปวดมาก <chuckles> ตอนนี้ชักไม่มั่นใจว่าจะเหมาะกับมือใหม่ไหม แต่ว่า ถ้าอ่านภาษาอังกฤษได้เนาะ แบบ หรือว่าชอบอ่านภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะอ่านจากคู่มือ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวไพ่เขาได้นะคะ เพราะว่า บางทีมันก็อาจจะไม่ได้สื่อเสียทีเดียวค่ะ จากหน้าไพ่อะค่ะ โอ้โฮ มาเป็นปึกเลยนะคะ การสับไพ่โอเคอยู่นะจ๊ะ แล้วก็การกรีดไพ่นะคะ ทำได้ดีมากๆเลยสำหรับการกรีดไพ่นะคะ แล้วก็มีคำแนะนำให้กับเพื่อนๆนะ ที่เข้ามาดูคลิปอันนี้ก็บอกว่าอยากจะให้ในการทำอะไรก็แล้วแต่ให้ขอให้มี passion เนาะ มี passion ไว้ มีความแบบ มันเหมือนเป็นแสงสว่างให้กับเพื่อนๆที่จะ เรียกว่าถ้ามันมี passion แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีพลังในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดขึ้น แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือมองโลกในแง่ดีไว้ด้วยนะจ๊ะ คิดไว้ก่อนว่าทุกอย่างเป็นไปได้เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามยังไงก็สำเร็จนะ คิดไว้แบบนี้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะจ๊ะ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบในส่วนของคลิปนี้เนี่ย ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วยนะคะ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามไว้ได้เลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ